อ่ะมาดูเรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรานำเสนอกันไปแล้วเรื่องหัวใจของสาวสวย
จ้ะ
อืม
ลูกสาวพ่อเอ ไชยา มิตรชัยน้องแป้งศรันฉัตรนั่นเองลูกสาวสุดรักสุดห่วงเลยแล้วเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อด้วย
ค่ะ ใช่เปลี่ยนแล้ว
อา
ความปังหลากหลายก็พุ่งถาโถมมาเลยค่ะล่าสุดน้องแป้งบอกกับบันเทิงไทยรัฐมาคุณผู้ชมนะคะบอกว่าพี่คะหัวใจหนูเนี่ยไม่ว่างแล้วนะคะ
ปังอะเออ เออมีหนุ่มแล้ว
มีหนุ่มรู้ใจศึกษากันอยู่แล้วก็คุณตอนนี้คุณพ่อไฟเขียวเลยพี่เอบอกว่า
จ้ะ
เออ
ไปได้เลยลูกไปเลยไปเลยไปเลย
จริงเห
เออเอาเลยลูก
เออ
รอ?
บันเทิงไทยรัฐได้ยินแบบนี้ก็งงแล้วก็อึ้งนะเอาจริงไม่ให้งงได้ไงพี่เอเนี่ยก็ดูเป็นคนใจดีนะแต่
เอาเลยลูก เออ ค่ะ
แต่เขาห่วงไง
ขึ้นชื่อในเรื่องของการห่วงลูกสาวนะคุณผู้ชม
นั่นสิ
คอยทำหน้าที่บอดี้การ์ดสกรีนหนุ่มๆที่จะเข้ามาใกล้ลูกสาวตลอดเวลาแต่นี่น้องแป้งมาบอกว่าคุณพ่อไฟเขียวค่ะพี่อ่ะ
อืม
เออ
งงเพื่อให้คลายข้อข้องใจวันก่อนพี่เอมาไทยรัฐทีวีของเราชาร์จตัวพี่เอก่อนเลยยังไงพี่ไฟเขียวจริงหรือเปล่าเนี่ยลูกสาวเขาบอกมาแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังชัดๆกันหน่อยจ้ะว่าเขียวจริงหรือเปล่าค่ะ
อืม
เรื่องในความรักของวัยใส จริงๆพ่อไม่ได้เคยไฟแดงนะ ไม่ได้ปิดประตูชุดแดงวันนี้พ่อชุดแดง ไม่ไม่ไฟแดง ไฟเขียวไฟเขียว เหมือนพามาเจอพามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น้องก็น่ารักดีครับลูกสาวก็โต พอที่จริงๆอะช่วงวัยรุ่นเราก็เคยผ่านมา มันมันอดไม่ได้หรอกครับกับเรื่องในความรักของวัยใสวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ทางนี้และทางนั้นจะพยายามสอนเพราะเขาเป็นผู้หญิงจะบอกลูกเลยว่า พ่อไม่ห่วงไม่ห้ามนะลูกมีอะไรคุยกับพ่อและกับแม่
อ๋อ ไม่ห่วงแล้ว
อ่า
ไฟเขียวแล
ใส่แค่ชุด้แดงเฉยๆแต่พ่อไฟเขียว
ว อา
เออนะคะก็ธรรมดาลูกสาวก็สวยตอนแรกก็ต้องห่วงนิดนึงตอนนี้โตแล้วนะคะก็อ่ะเอาเข้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ยก็มาบอกกันด้วยนะกันนะคะเออนะคุณผู้ชมค่ะ
อืม อืม